370 นะครับ คันนี้มา up step ทำชุดท่อเปิดปิดวาล์วนะครับ เดี๋ยวไปฟังนะฮะ ว่าเสียงตอนเบิ้ลเครื่องกับตอนปิด on off วาล์วเป็นยังไงฮะ ทดสอบอัตราเร่งนะครับ 370 จัดชุดท่อ EURO ARTS EXHAUST นะฮะ มีระบบเปิดปิดวาล์วนะครับ off วาล์วเนี่ยก็เงียบเป็นรถ standard นะครับ ใช้งานได้แบบโอ้โหสบายมากเลยนะครับ จากออกจากบ้านตอนกลางคืนหรือว่าจะตรวจสภาพรถตลออะไรก็สบายมากครับ เพราะเงียบกริบนะฮะ เป็นรถเดิมๆเลย ระบบนี้ถือว่าเป็นระบบที่แบบมาแรงมากนะฮะ ช่วงนี้ลูกค้าชอบเปลี่ยนเพราะว่าจบทุกสิ่งอย่างดังก็ได้ เบาก็ได้เพียงปลายนิ้วนะครับ แล้วก็จ่ายราคาเบาๆด้วยเอาผมให้ฟังเสียงข้างนอกนิดหนึ่งฮะ ว่าเปิดวาล์วดังลั่นขนาดไหน โอ้โห เสียงสุดอะสนใจนะครับ 370 อยากจัดชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST นะฮะ มีแบบมีระบบเปิดปิดวาล์วนะฮะทำไปถึงแบบ full set ยัน header เราก็ทำได้นะครับ หรือจะเตรียมจูน stage 2ก็สบายมากครับ สนใจยังไงมาอาร์ทอซิงนะครับ สูตรท่อรับหญิงเหยาะทองหล่อครับผม EURO ARTS EXHAUST ขอบคุณครับ